โอ้องเงีอยน้วน้าลุกตูนะตูเดเราลุเสียกองเลยพอดีว่าบุญมากเขาบ่าพีแกไก่ค้อนบุดธรรอนใหญ่มาโอ้นี่เ่าสิ่เพื่ทั้งกะซกูน้าไม่กี่ทั้งเลยนะไยยออจังบุมึงคอนไ่อไรเออลูกาพี ดีนึงดีหน,นึ่งโตองตามคอนอะไระโตบงามเนาะจิ้นลูกจากโหลดแา้วเอวันสิเพียง,งพอง่อเนาะผู้คอนขนาดก้อนี่ดเปนคอนใหญ่ร้องเป็นผู้คอนใหญ่บุ้ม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 บุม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 บ้มบ่า <c oughs> มูว <mm um ่าน er> ี่มุดเด็กกมอนนอตนี่นอนี่ลอยเติมมอนี่โอ้ยมอนเกก่ะกตอนใหญ่อนใหญ่เลยอยสีลงอแอรย่างนั้นเลยลงเกาะนเว้ยังโอ้ดิบเกาะมาครับเดี๋ยวรอมอญเลยเลยไปรักเกนาฮะกตอนใหญ่ยูกไปรักา สี่ท่อเนาะเบิรงเอาเบิรงเอาพี่เนาะกวนชี้ขอคอยได้ไป,ไดไปไดุ๋ยโอ้เสียงแกนี่ยมีแต่รถรถมีแต่เครื่อรับน้ำลูกดูดไ,ได้หมดเลยได้เนาะโดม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 เสียง,ยงอีกหนึ่งเป็นยังเขียนเนาะโง่โง่

ไปเดนะอ้หามันเดือด oh, right. <ination noises> ้องแขกที่เนาะอ้ยอยอดได้ละาพี hmm. okay. ่ดาวเนาะาน้องแขกเนาะทไเมหนาอ้กรเดียวเวลได้เบาได้ปี๋โอเคนาะนี่ยังเขก่เรืเกิดฮ้ยกูตายแล้วันทีองเดี๋ยวนเ โวกพวกพวมันตั้มมันกระไหรอกกอนมันอันนี้ดูกอนใหญ่ดูายขนะู่เนาะวันนี้ก็บุ้มบุ่มบุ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 ้ม,ม,ม,มจีอ่โอ้ยมันง่ามไนเนาะองใกล้ยี่ห้อจอมนร่งนี้ยินเสียงโลด

Lọng lột mày đó tê tè hú bụng Lột một con dăm dây hú cầu hang mày đó Con thân hạng đó là mà nai mình cũng tiểu Sai một đó Chỉ bị bệnh các bữa lắm nào có này dù lại yếu đi Lúc dây chỉ dù lại đó một giờ đi Quyên thầm in một cái doanh nhưng một kẻ nó Không xảy vô đi hả Quyên Vô đi hút quê đòi xì vô đi tay được อขอก่อนคือ,อว่า่อกอย่าไมเด็กนึงนยังแข็งเหมนมาเหมือ